ลรงพยาบางเนาะเดี๋ยวบาสศิกสิพาสม้มนะมานี่พาแขกเพิ่นมาทางลรงพยาบางฮลัลโหลโอ้ยเดี๋ยวสิบอกสุฟังอันน่ะโทรให้จับมือเสานี่บ่ฮู้วโหจะไปอยู่ไซล์โทรจะได้กับโบได้มีปัญหาหน่อยนึงเดี๋ยวสิวเลอกสุฟังโอ้ยอันเดี๋ยวสิเราสุฟังกำลังไลฟ์สดอยู่ แกไข้แล้วแกใครเหรอฮะโอ้ยดันนะ่ะคอยจนในปะอาหารเดี๋ยวสิเล่าสุฟังอันนะ่ะตอนนี้อันอันนะ่ะไล์สดอยู่ <c oughs> โอเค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 ตอนนี้มาก,กับลูกค้าทางอเมริกานะาขอบคุณวา หมู่บ้านนี้มันจะต่มเหล่ามันเนาะซื้อว่าหมู่บ้านซางให้เนาะบ้านนี้เพิ่นต่มเหล่ามาตั้งแต่อดีตการตั้งแต่สมัยเจ้าชีวิตพุ่นแหละต่มเหล่าให้เจ้าชีวิทนะทุกหลังคาเคือนบ่ต่มเหล่านะบางครอบครัวก็บ่ตโมเนาะ How much honey what for elephant and stuff how much i, I don't know Do they, which one i like this stuff i want to buy something take home to us i love this stuff and you take home which one i uh, like the elephant ah uh, uh, the small one is 350 and the big one is 400,000. Give Like like uh, 400 is um uh, like yeah. $10, is $200. That, is that, so almost uh, $20. Wait, wait, wait. But is that long price or is that. You buy one by two candy cow. Uh, I have to check that made from wood or when made they from. For long, they want more money. <laughs> <laughs> I mean, I don't mind paying, but it. I don't want to be. Ah, I this one made from stone. stone. Okay. I don't think so, it's Falang price. I think yeah, I don't it's. A full long use. Yeah. But um, from if, if from wood, I think is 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 too expensive. But yeah. this one made from stone. That's beautiful. Okay. Yeah. When we come back, this do way, come ah, right? uh, do come ah. Three hundred. To open the door. Yeah. I, I, I was afraid this break, but she said just come out. So it uh, when I take home. I like. she recommend uh, when you uh, take away, have to take it out. yeah and then uh, when you put for decoration and you put it again, that's, i will. That's mm -hmm. no, gonna we're going to come back this way. When okay. Okay. yeah, yeah, yeah. because i want to get. I'm come back. Okay. well, here's the water right here. the group didn't, didn't arrive yet. they will arrive here in, i think, in 20 minutes. Good. I Ba thì thôi, nằm nhưng mà khỉnh xuống thẻ Wow Ba thì thôi, phía đông, nằm khỉnh xuống thẻ xuống và Bố kỳ nhàng hoặc lùm nó The, the, uh, water is Increased no, Normally you have, You have to walk about uh, 40 m เมตร down down there. Wow. ปาติทูหนามขึ้นพี่น้องใช่อย่าบ่ต้องอันน่ะลงเลยนั่งนั่งหน่อยบ่ต้องลงเลยเออแม่นแท้ป้าได้ดินี่หนึ่ง้านามขึ้นสูง,นนงแงงท,ทง้พี่น้องปาปาติทูหนามคลองขึ้นสูงแท้สูงว่าปาติทูพุ่นหนามกำลังมาพี่น้องตายบไปนี่นะ Ừ, cơ lăng luôn bay đến đây nè Nàm hèn thể hèn vào bằng sáng kết Bằng ảnh can lấy nè นี่ก็คือโมบานตุมเหล่าเนาะพี่น้องเนาะมันเจอโมบานตุมเหลา่าอันนี้เพิ่นมักเขาวไว้เนาะเพิ่นมักเขาวไว้แล้วเพิ่นก็สิมาตุมเนาะอันนี้เป็นตุมเหล่าแบบดั้งเดิมพี่น้องเนาะเหล่าแท้แท้เลย ยกันออกมาแล้วน้ำมีต้องเปลี่ยนตลอดเนาะเพราะว่าคันว่าน้ำบ่ห่อนแล้วเออน้ำห่อนแล้วมันชีมันชีโมมีอายออกมาไปน,นี่เพิ่นมักมักเหรามักเขาไว้เมื่อนาะคนใดอยากมาเบิ่งกะสามารถมาได้อันนี้เพิ่นล่างเขา,าล่างเขาจะเป็นนี่อ้ <c oughs> ขานเขาเปี่ยนี่เนาะนั่นแหละแต่ใชยเป็นเขาเปลี่ยนเหาน,นี่แหละาะวเขาตัปิ่นจะปิ่นต้นขิงสุกไก่ันล่างเราเอาไปหนึ่งแล้วก็เอาหนึ่งเราเอาไปไปตากกันเนาะเออเปื่อให้มันเย็นกัน่้มเกลือมาได้สิบหวันแกันแกันบบ้เต้านอาชีมอา น,นี่ก็คือบรรยากาศต่างเนาะอยู่ที่โมบานต้มเหลาสำหรับคลิปนี้บาวสกิกับสี่ผมมียังหลายเนาะจะได้เห็นวิธีต้มเหลาพาเห็นโมบานส่างให้เนาะเอาไว้โอกาสหน้า กับไลฟ์สดขังต่อไปเนาะงสำหรับคลิปนี้บาสกิก็ขอโทษหลายๆที่ว่าไลฟซันเนาะเอาไว้คอยขอบขอบใจที่พี่น้องเขามาเบิ่งเนาะขอให้พี่น้องอยู่นิมีแห้งขอบเจ็บจะได้ความขยันมีเด้อคั้นสิมาเที่ยวอย่าลืมคิดฮอดบ่าวซักกิฟเ้อพี่น้องเด้อเอพาเที่ยวแบบเอ็กซ์คลูซีฟเด้ออัมเมอรอเมอร์นอนน้องอัมเมอร์เดียร์นอนน้องน้องพี่น้องี่คลิป กระขาบแมงงอดครบเลยเนาะอยากลอากันในสืบไปกันเล่าสุดทุแล้วก็เรียกดำอ่าสบายดีคุณแม่เมื่อกี้เนาะพบกันกับไล่สดขังต่อไปพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สิจขอลาไปก่อนบ๊ายบาย